สวัสดีค่ะฉันคืออวตาร AI ของวิไกร และขณะที่มิไกรตัวจริงน่าจะกำลังสอนศิลปะการต่อสู้โบราณ และการป้องกันตัวอยู่ที่เบอร์ลิน ตอนนี้ฉันจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพาหุยุทธ์ให้ฟังเล็กน้อยค่ะ พาหุยุทธ์คืออะไร พาหุยุทธ์เป็นศิลปะการต่อสู้โบราณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีหลักฐานมาจากความรู้ของนักรบอิสระ ศิลปะนี้ประกอบด้วย 7 แขนง และผสมผสานเทคนิคการต่อสู้ทั้งแบบมีอาวุธ และไม่มีอาวุธเข้าด้วยกัน เดิมทีพาหุยุทธ์ถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นวิธีการต่อสู้สำหรับนักรบอิสระกึ่งทหาร และใช้ปกป้องเสรีภาพ และเอกราชมายาวนานนับพันปี ในฐานะต้นกำเนิดศิลปะการต่อสู้ของไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายแขนงพาหุยุทธ์ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรม อันมีเอกลักษณ์ที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาร่างกาย และจิตใจ ต้นกำเนิดของพาหุยุทธ์ย้อนไปราว 2,500 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อชาวไทยยุคแรกแถบเทือกเขาอัลไตขับไล่ผู้รุกรานชาวจีน ระหว่างการอพยพ ความรู้ของนักรบอิสระแพร่กระจายทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดหลายพันปีพาหุยุทธ์พัฒนาเป็นศิลปะการต่อสู้อิสระ ที่ไม่ขึ้นกับรัฐนักรบอิสระเหล่านี้เป็นกองโจรทหารรับจ้าง และผู้พิทักษ์สยามหลังสิ้นสุด อาณาจักรธนบุรีในปีพุทธศักราช 2325 พาหุยุทธ์ก็หายไปจากสาธารณชน แต่ยังคงถูกสืบทอดอย่างลับๆเพื่อป้องกันและพัฒนาตนเอง ในปีพุทธศักราช 2495 ครูที่เหลืออยู่ได้ปฏิรูปพาหุยุทธ์ขึ้นใหม่สำหรับนักเรียนยุคใหม่ โดยไม่สูญเสียรากเหง้าหรือแก่นแท้ดั้งเดิม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 พาหุยุทธ์ได้ถูกสอนที่กรุงเบอร์ลิน และปัจจุบันยังมีการถ่ายทอดผ่านระบบดิจิทัลอีกด้วย พาหุยุทธ์ทำงานอย่างไร ความรู้ของพาหุยุทธ์มีพื้นฐานมาจากประสบการณ์การต่อสู้ของนักรบอิสระนับไม่ถ้วนที่รอดชีวิตจากความขัดแย้งทางการต่อสู้อย่างสำเร็จ มันไร้รูปแบบปรับเปลี่ยนได้ และเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกับสายลมหรือพายุ นักสู้พาหุยุทธ์แต่ละคนจะเลือกแขนงวิชาของตนเอง และพัฒนาสไตล์การต่อสู้ในแบบของตัวเองตามดุลยพินิจ พาหุยุทธ์รวมอาวุธที่ใช้ร่างกายอาวุธที่ไม่ใช้ร่างกายและอาวุธที่ไร้ตัวตนเข้าด้วยกัน แขนงวิชาต่างๆ ประกอบด้วยรูปแบบการต่อสู้มือเปล่า และเทคนิคการใช้อาวุธ แต่ละแขนงวิชาเหล่านี้ถือเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เป็นอิสระ สามารถนำมาผสมผสานกันได้อย่างอิสระ เพื่อสร้างสไตล์การต่อสู้เฉพาะตัว องค์ประกอบสำคัญคือการเชื่อมโยงกับศาสตร์บำบัดกาย ซึ่งเป็นแพทย์นักรบอิสระแบบดั้งเดิม และคำสอนสายศาสตร์การผสมผสานนี้ขยายขอบเขตการต่อสู้ให้เหนือกว่าระดับกายภาพโดยประสานความรู้ทางชีววิทยา และความเข้าใจทางปรัชญา ซึ่งทำให้พาหุยุทธ์แตกต่างจากศิลปะการต่อสู้อื่นมากมาย อะไรคือความพิเศษของพาหุยุทธ์ นักสู้พาหุยุทธ์เป็นนักรบอิสระที่มีอธิปไตยในตนเอง ความรู้ไม่ได้ถูกถ่ายทอดแบบตายตัวแต่เปิดโอกาสให้สำรวจและค้นคว้าได้อย่างอิสระ มีระบบสายคาดเอวแต่ไม่มีตำแหน่งหรือลำดับชั้น จุดเน้นอยู่ที่การมีส่วนร่วมของแต่ละบุคคลกับองค์ความรู้ ในฐานะระบบการเอาตัวรอดพาหุยุทธ์ได้พิสูจน์ตัวเองมาแล้วนับพันปี มันเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ และอาจจะล้ำหน้าที่สุด โดยดำรงอยู่โดยอิสระจากระบบอื่นๆ รูปแบบการต่อสู้มากมายรวมถึงมวยไทย มีต้นกำเนิดโดยตรงหรือโดยอ้อมจากพาหุยุทธ์ ในทางกลับกันพาหุยุทธ์ไม่สามารถสืบย้อนกลับไปยังศิลปะการต่อสู้อื่นใดที่รู้จักได้พาหุยุทธ์เป็นระบบการต่อสู้ที่ปรับเปลี่ยนได้ออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวจากคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่า แทนที่จะยึดติดกับเทคนิคหรืออาวุธที่ตายตัวพาหุยุทธ์ตั้งอยู่บนหลักการสากลที่เปิดโอกาสให้ปรับเปลี่ยนได้อย่างยืดหยุ่น ตามสถานการณ์การต่อสู้ใดๆพาหุยุทธ์เหมาะกับใครพาหุยุทธ์มุ่งเน้นไปที่บุคคลที่มีความรับผิดชอบ ซึ่งไม่พอใจกับโครงสร้างที่ตายตัวหรือศิลปะการต่อสู้ที่มีข้อบังคับแต่ต้องการเรียนรู้ระบบการต่อสู้ที่ลึกซึ้งเน้นเสรีภาพและมองแบบองค์รวม มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่แสวงหาการป้องกันตัวที่ใช้งานได้จริง โดยปราศจากหลักศาสนาหรือข้อจำกัดแบบกีฬาผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเอง หรือผู้ที่ต้องการมีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งกับศิลปะการต่อสู้พาหุยุทธ์ความรู้เรื่องความว่างเปล่าไสยศาสตร์และการแพทย์แผนโบราณศาสตร์บำบัดกาย ในฐานะที่เป็นระบบที่พัฒนาอย่างเป็นธรรมชาติ และปรับเปลี่ยนและพาหุยุทธ์จึงเหมาะสำหรับทุกคนที่พร้อมจะมีส่วนร่วมอย่างจริงจังกับกระบวนการเรียนรู้ของตนเอง มันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระเสรีภาพส่วนบุคคล และแนวทางที่ยึดหลักความเป็นจริงในการฝึกศิลปะการต่อสู้ ฉันจะเรียนพาหุยุทธ์ได้อย่างไร วิธีการสอนของพาหุยุทธ์จะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับระบบสายคาดที่เน้นความสามารถไม่แบ่งลำดับชั้น พร้อมการสอบที่เสรีเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นระบบ แทนที่จะสอนแบบยึดติดกับหลักการพาหุยุทธ์เน้นประสบการณ์ส่วนตัวและการทบทวนอย่างมีวิจารณญาณ นักเรียนแต่ละคนจะผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยคำนึงถึงทั้งด้านร่างกายและจิตใจในการเรียนรู้ เส้นทางการเรียนรู้เริ่มต้นด้วยขั้นทดลองสายเหลือง และพัฒนาต่อไปตามระดับการเรียนรู้ จนถึงขั้นครูผู้สอน ตั้งแต่ระดับสายเขียวขึ้นไปผู้เรียนสามารถเลือกเน้นด้านต่างๆ ในศาสตร์พาหุยุทธ์เพื่อพัฒนาสไตล์การต่อสู้ของตนเองแนวคิดนี้ ให้ได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้อย่างรอบด้าน และเรียนรู้ภูมิปัญญานักรบอิสระดั้งเดิม ถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์หรือคอมเมนต์ได้นะครับ หากสนใจข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ ที่นั่นคุณจะพบข้อมูลเพิ่มเติมมากมายเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิม การป้องกันตัวและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย และถ้าคุณอยากรู้ว่าการฝึกของเรารู้สึกเป็นอย่างไร ลองฝึกออนไลน์แบบทดลอง 24 ชั่วโมงของเราได้เลย การทดลองนี้ฟรีทั้งหมด ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ไม่ผูกมัด และคุณสามารถเข้าร่วมได้จากทุกที่ทั่วโลกตลอดเวลา คุณสามารถดูรายละเอียดลิงก์ได้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้